มันเผ็ด อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้านคุณดำครับ
กับสาวหมวยกับสาวรวยค่ะ มากินตำฮงค่ะคุณน่ะ มากินตำฮง มาคุณน่ะแซ่บแซ่บค่ะ
ตำหุ่งตำซั่ว
ตำมั่วตำซั่ว เจ้ากระดังไฟแม่สาว
เพราะว่ามาแล้วสิ
ปลาคือกระรอก
โอ้หวังแล้วบุญอ่ะ
อ๋อ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
อดไปอดไป เอาก็ไม่อยาก
กำลังหมันแล้ว
มันอยากว่าอยู่นี่
เอาเลย ต้องไปละ
ไปละ ปลาไปหมดละ
อันโอ้ก็เงี้ยงไปดิ
ข้างนอกบ้า
ข้างนอก
โอ้โอ้กระปุก
ตกแล้วโอ้
เสี่ยวปลากระเงี้ยไปแกงอยู่มันถือกหลายอยู่นั่น มาอยู่เรื่อยๆอยู่ดิ
ไม่ก็บ่
โอ้บอลไม่อีกแล้วคุณ
ตำหงกระยากปลากระยาก ไปดูเสียงหลายน้อง
อันเห็นมั้ยนะเอาเดี๋ยวเห็นแหงเอาตัวนี้ก่อน
ตายปะเนี่ย
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
ตายว่าไม่ปลาขาวปะนั่น เดี๋ยว
ไว้มาตัวไว้มาให้
เออ
ปวดตัว
อย่าตัวนึงอ่ะ
บาทตัวสองตัวแล้วไว้ลงมาบาทนี้ไว้มาพี่
นะ
เด้เด้เด้
โอ้ตัวงานที่ไปนี่ครับ
เนี่ย
มาเป็นกลุ่มเลยนี่ตัวหนึง นี่ตัวหนึงตัวหนึง
ทอทะบินทอเสงบ่ล่ะ
ได้อยู่เถอะ
มวยต้องเหอต้องเอารุ่นของสันนั่นละเดี๋ยวไปเปลี่ยนด่างไหม ด่างไหมเธอจากเซน
2 เซนบ่ใน2 เซน
2 เซนบ่ได้
ได้หมานะครับ
2 เซนเครื่องรถ
นั่น
เมบักไงเมบักไง่
บ เมียนี่ว่าปรากฏแบบ
โอ้ โหมวยจังไรปากกันยัง
ปากกระแยงลงแล้วไม่ได้เมีย
ปากกันยังหลง ไข่เอ๊ะเต็มท้องมวยมวย
สองตัวมันนี่
พูดตัวนึงอยู่
ตัวนี้อยู่หูเดียว
โอ้ยจังไดปะเนี่ย เบิ่งเบิ่งดูกัน น้ำปากกด
ถือว่าครับถือว่าโอ้หอยสูง
บ่ถึกเลยบาทเนี่ย
น้อง เอาดูสิบานตัวนึง
ตัวนึงมัน
ตัวนี้กับไข่งามอยู่
โอ้
ออกมา
ตำสะดุ้งคอยออกไปออกไปเอาพุ่นมา
ตามสะดุ้งไปหาพุ่นนะ
บ่
โอ้เลี้ยวอีหลีอ่ะ
เดี๋ยวอีหลีอ่ะนะ เดี๋ยวแม่นแล้วปะว่า
ตำขาสะดุ้งคอยจนยุบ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 ไปเนาะ
มันต่ำของเรา
พูดอ่ะโอ้
ของเรามันได้หลายอยู่แต่ว่าของเรามันห่างดิ
โอ้มาแล้วมาแล้ว บ่เห็นเราเลยโอ้
เด้เด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือว่าเห็นแล้วสั้นโอ้ยพี่น้องโอ้ยโอ้ย ถ้าไขกว่าสองซิงเกิลมาจะโดน
ว่ามาตัว พูดปากยังอยู่
เอาปากอย่างนี้ตัวน่ะก็เอาอีก
ว่าเอาอะ
มีดแล้วเลย
เจ้าของไฟละ
บ่เจ้าใครละบ่เจ้าใครละบ่เจ้าใครละใครละเออ
ไปหาคนละเครื่องเลยเจ้าเย่าไหม
เอาแค่นี้มาบาดดิ
พี่น้อง มวนละตี เจ้าก็กินต่อตาสาว
โอ้ยมาหอด
บ่ฮอดวะ
น่ะบ่หอดกับบ่หมาอีหลีน่ะ
บ่หอดยังบ่หอดครับ
ตรวจด้วยท่าน
โอ้ของเราหมาตัวน่ะ
มาเรา
บ่มา
หมาปะ
ออก
เอาโอ้ปุ่นว่อนอยู่ปุ่น
โอ้มันกลับแม่คุณไปคุณแล้ว
มันกลับอีหลี เฮ้ยนั่น
อัน
ฉันมาละ
โอ้ถึงไปอยู่
ของฉันตึงอยู่
เจ้าไปพูดไปหางนอกกูยัง
มันตื่นของเจ้านะมันก็บ่ตื่น
โอ้ออกตาม
ออก
ติดนอกบ่าโอ้ยป่าออกหมดใส่เบบีบ่
เนี่ยของเราเนี่ยเต้นอยู่
ตัวเดียว
ออกนอกหน้า
ตัวหนึ่ง บ่ถึงติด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 
เอาอยู่ยังเฮียได้ละหอดเราปะหอดปะหอดปะ เด้พุ่นน่ะอ๋
โอ้กระแยงอ่ะ
อปากกระเงงค่อยหอย เหลาสามเซนตัวที่น่ะหวยมีแตะลุนไงไง บ่ขาหนวดนี่บ่ได้กิน เออละเอาออก
โอ้มาแล้ว ปลามาแล้วปลามาแล้ว
อ่ะคุณละไปมูอีกอยู่
คือ โอ้มา
เพราะเป็นตะถือกระถือกเด้อหยัง เอาห้องบอกไปนึกว่ามันตาย
เออบ่ถึก โอ้เกินหนัก
เอามาหาข่อยตนนึง ไปแล้วข่อยบ่อยู่
เดี๋ยว
<laughs> มันสิว่าถือป่ายังตายหมด
เนี่ย
มีดแล้วมีดแล้วมีดแล้วเอาไปสิมัน
มายัง
ผมข่อยของอีหยังสักอย่างบุ
นั่นนี่ก็ได้
เด้เด้เขาอยู่
หัน โอ้ของเรา
เอาเฮียบ่บำ
หยุด
มันถึกตัวนึงอยู่ แต่ก็บ่ได้เบิ่งอาฟ้าปล่อยเจ้า นั่นเห็นบ่
โอ้ออกครับอยู่อยู่อยู่
เห็นบ่เห็นบ่
อยู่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 ตัวนึง
เห็นบ่ของฉันมันบ่อยู่มันของอีหยังบ่ตึกตึก
โอ้ยตัวเดียว
ผมจิ้มไว้
<laughs> โอ้เขาจะดีใจหมด หมวยเจ้าคือว่าเต้นยงจะเทือนนะโอ้ยพอเลยวางไปพุ่นข่อยย่ามไปคลองอันนั้นดิ เพราะมันสะดุ้งข่อยเข่าห่านแล้วบอก
โอ้ออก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 เวิร์ดออกเวิร์ดนี่อันนี้ ซาอะไรอ่ะ
จ้าอะไรน่ะ
ทางนั้นเป็นไหนทางนั้นเสียซิว
จ้า
โอ้หลุดซ้ำบัด
บ่เหลือจักตัว
มาหาป่าวะ
มันมาตรวจครับ
โอ้
ปลาคาบของตัวนี้มันหนีบ่
โอ้ ยังเนี่ย
มาสูตรไง
ประสูใจ
ดึงมา
โอ้นี่หมานเว้ย
อ๋อหอยหอยแล้ว
เน่เน่ตัวนึง
เอาหอยแล้วหอยแล้ว
หอยแล้วโอ้
หวยได้ตัวนึงอยู่ อ๋อเถอะเลยมันเสียปลาเอาถุง
โอ้ คลิปนี้มวนกู้ครับ
ปลาอย่างนี้น่ะของข่อย
จวด
ลงเน่ง
โอ้บ่ดี
ลง
เดี๋ยวเอาไปกันค่อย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 
ปากกันยังบอก
มาวะ
นี่อย่างคือปลาข่อยเตียนเป็นนึงเดี๋ยว
ปลาขาว
รู้ว่ามีปลากระแยงมาโดนล่ะ
เสียบดีแท้สะดอก
เสียบ ขันตัวน้อยแน่น่ะ
หัวเสียบกูดูเลยสิ
อันนี้สองเส้นครึ่งอ่ะ
เออหมานอยู่
อันสั่นเขาได้ป่าพกตะโดนแล้วเนี่ยเขาได้เอาเปลี่ยนด่างแล้วน่ะ
ป่าเลยทั้งนั้น
ว่าหอยเลยหอย
มึงนี้ด้วยเพิ่นหอนดาสะดุ้ง
ตาเต้นดงออกมาจากเรา
เด่นถืออยู่
โอ้ยมีปลากระแยงอยู่สาวติดตัวหนึ่ง
ตะแยง
ปลาเต้นดงออกมาจากเราสั่นว่าเต้นเลย
ยกเลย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 จวด
โอ้บอ
สีของไผสีของไผ
ใส่เขาทุกคน
มันมีเขาจะขน
เอาแม่มานี่นะยกพ่อ
โอ้ยยังมาหอดทำเล่นอ่ะยกเลย
โอ้ยต้องคอยหน้าปากกระแยงหรือปากยังโอ้ยออกหมด
อยู่บ่ยกเลยนะมาหอดจังเลยนะ
พี่น้อง พี่น้องออกหมด
เดี๋ยว
พี่น้อง ต้องคอยออกหมดพี่น้อง
เราบอดอยู่ขาสะดุ้งเลยนะ
เออปากกระแยงไม่ออกตัวนั้น
อยู่ปะ
ตัว
ของคอยถือหลายแต่ว่าออกหมด
เยี่ยมตัวเดียวนี่
ไปถือดิ
อยู่หน้าสะดุ้งเพิ่น
ยกหวานละกันแล้ว โอ้ยออกซ้ำ ไอ้คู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  คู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 
ยกไปสุด
บ้อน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  บ้อนปลาคาบของกับบ้อนน้อยๆ
ป่ามันกลับบ้านแล้วบ่หือ
ปลากระแยงนาน่ะคือนะ
เอ๊ะ นั่นถืออยู่ตรงนึง
โอ้ยภาษา
ขาตะบะบำโอ้อี
ตายแล้วเนาะ
เห็นปะสองเส้นครึ่งน่ะนางจนบ่เต้นเด้
ป่ากำลังน้ำเหมือนหรือเปล่า
นี่ดี สองเส้นครึ่งนางจนบ่เต้น เพราะว่า นางบ่รู้ว่ามีด่าง
โอ้
เอา
เนี่ยเอาแม่มวยหวย
ไปปิ้งไหม
อ้าว
เขากับพามาเขา
ขาดหูเลยกินอมกีเลย
อ่านถึงแล้วนะขยังถึงแล้วนะถึงแล้วนะถึงแล้วนะเออ
แต่ว่ามันมีหูขาดหนึ่งหมดบวม
อุ้ยหุ่นออกหุ่นยิ้มไว้มาออก ไปลูกพวกไป
พอได้อยู่ที่ไหนอยู่จากบุตรก้อนเฮา
ขยังมาแล้วขยังขยัง
ปากอะ อ๋อเมื่อปากแล้วไป
อันอยู่
ปากกันนี้งามกระดอ
นอกปากขยังนะงามงาม
เอามวยกับหมันจ้าจ้า
ปุ่นน่ะฟังเสียงไป
อย่าเพิ่งประมาณเถอะจ้า
<laughs>
ป่ายัง
ขยัง
อย่างนี้อีกแล้ว
ขาสะดุ้งร้อนพวก
ปลาเลยปลา
ป่านี้หมดน่ะ
ปา กันเอาบัก
หัน
แม่นบ่
หัน
กระเนียงมันคำมาสิได้ปากแต่ว่าปากกระเนียงก็งามเนาะ
ทำมามันเป็นได้ปานนั้น
ปลาหนัง มันงามที่ล่ะ แต่ละตัวน่ะท้องอุปุอิปิอยู่ นี่ปากกระเนียงจังว่า เสด็จปากกระเนียงบาทละสองตัวพุ่นเด้อสามบาทในรอบเนี่ยอ้าวไปซ้ำตัวนั่นน่ะ ได้แกงบอกงี้ไงแล้วนี่ ปากกระเนียงน่ะ
น้ำปากอย่างเงี้ย
งามกระดอกกระเดือ
มันบ่อนไงเขาเป็นแบบ
เนาะสังเกตเอารถมวยเอาตามดวงเขาโลด <laughs> เอาตามดวงเขาโลดเอา
รุ่นบอลได้สิรุ่นมันเนี่ยนะ
จึ๊บ มาของสมุยคือพวกเกาะ
บอกไม่จริงว่าจะเขาไม่ยกจะเขาไม่ยกหลายอ่ะ
แต่มามองเกาะเลยหมวย เอา
ยับลงไปอีกไหม
โอ้ยมันว่าเป็นป่าจักอันบ่เนี่ย
บ่
ไปบัดนี้พี่น้องคำละสาไปเบิ่งป่าอยู่บ้านเด้อค่ะผลงานได้หลายหลายฮอดบ้านแล้วค่ะมาเบิ่งสรุปผลงานเฮาพี่น้อง สาวเสริมละมวนมวนอย่างตีไปยุคห่างเพื่อนเฮงมวนนี่มันเนาะผมเนาะสอนแต่ว่าสิแยกปากกระแยงไว้กันปากกระแยงตัวเสริมได้หลายอยู่ ว่าสิแกงหรือว่าสิมกอะเสียบปากกระแยงแบบนี้ก็ตัวงาม
ระวังมือเด้อ
เดี๋ยวมันเดือดตัวนึงจะเทิงพี่อีกพุ่นนะ
เดี๋ยวอยู่ตัวนึงใหญ่
ตัวนึงก็อยู่นี้ น้ำมาใส่ให้แน่บางบืดนึงคุณน่ะโอ้สดๆพี่น้องมึงดูค่ะ งามงาม
โอ้ป่างาม
มานะคะเป็นสาวเสริมเอา2 เซนเครื่องไปน้ำเจที่เหล็กเนาะสิได้ตุ่มดีอยู่ปลาหัวแข็งขึ้นมือนี่คิดไว้แล้วว่า ขันป่าอยู่นะเขาขึ้นนี่อันนี้ก็ อยุหันก็ต้องขึ้น เอายังเหลืออีกตัวหนึ่งเยอะ ผักกระแยงจะได้หลายเติบอยู่เนี่ยเบิ้งสิคัดไปเพราะว่าเอาไว้จิเก่งนี่แต่แม่งามๆพี่น้องมาเบิ้ง เนี่ยคุณน่ะโอ้ เอื้อยอันเสียนอันเนี่ยก็เสียนตึกสะดุ้งแล้วน่ะที่เธอไปท้ายเอ้ยนิดน่ะ แงงคุณน่ะพี่น้องมึงดูคุณน่ะ
น้ำมัน
กระแยง ปลาขยงหรือว่า ปลากระแยงบ้านเราเรียกปลากระแยง เด้มันไม่ได้หน่อยๆเด้อปลา เสริมหามื้อนี้น่ะ นี่แต่ปลาขาวหัวแข็งเนี่ยเขาเอาไปแต่ที่แรกๆเขาจะได้แต่ซ้ำนี่เห็นบ้าง อันเพราะว่าเขาเอาด่างที่ลง
งามอยู่
งามเนาะเพิ่นก็ได้หลายคือกันอยู่ค่ะปลากระแยง ไปนิดน่ะได้พกปลากระแยง นี่ปลาขาวอันยังก็ปลาขาวกุ้มมาติดเนี่ย แต่เพราะตัวนี้เพิ่นบ้านเต้น ปลาขาวกุ้มมาติดพี่น้องค่ะ เพิ่นคอยอยู่ดีตอนเขาด่างที่น่ะ โอ้ได้แกงหนึ่ง มันไม่ได้หน่อยๆเด้ออันยังก็ปลากระแยงเนี่ยพี่น้องมึงดูปุ่นน่ะ ได้แกงหนึ่งค่ะ เนี่ยปลากระแยงออกก้อนอันนี้ก็จะเฮ็ดปลาเดกบ้าเฮ็ดสมก็ได้ที่ไหนขันอยากเดี๋ยวปัน อันนี้ก็นี่เด็กปลาขาวกุ้มเนี่ยมันก็บ่เต้นเนี่ยค่ะเนี่ยบ่เต้น
เสื่อม เสื่อมอ่ะ
ปีนี้เขาไม่ได้ไปรอหม่องบ้านโคกพุ่นเลยเนาะบ่ำเนาะอัน หม่องที่ว่าเพิ่นตึกอยู่ให้น้าปีนั่นน่ะพี่น้อง ปีที่เขาไปอันนั้นเพิ่นตึกอยู่ให้น้าแล้วเขาไปหาพี่น้องเพิ่นตึกน่ะมีแต่ปลากุ้ม
นี่นะเธอ
มาละตีบังดูพี่น้องปลากระแยงปลากระแยงหลงผู้ใดไปอันอย่างก็มีหมู่กันน่ะไปตึกยามมื้อแลงนี่ได้ปลาหนังต่อเพิ่นว่าน่ะปลากระแยงพวกปลากระแยงปลาเสียมเนาะบ่ำ มันสิได้ปลาหนังค่ะ เด้โอ้ได้บ่แม่นน้อยๆได้หมกบักใหญ่ได้แกงบักใหญ่คันนึกเห็นปลากระแยงน่ะคันบ่นึกถึงหมกก็แม่นแกงแต่เนาะไม่สมเด้อค่ะ อีหลี หมดแล้วล่ะบัดเนี่ยอันนี้ก็สิขัวเฮ็ดอันเนี่ยก็มาเฮ็ดแดดเดียวก็สิเฮ็ดอัน
ปลาแดก
ปลาแดกเพราะว่าตอนนี้กำลังเฮอกับปลาแดกเพราะว่า ปีนี้จะทอดเบิ่งว่าส่วนฮอดฤดูกาลนั้นจับปลาอันเนี้ยก็ใส่หมองน่ะเฮาสิได้ปลาแดกไปทาจากไหแล้วเนาะบับเนาะ
งานอะ
แล้วก็ถึงปลาซื้อปลาหยังเนี่ยแม่เดียวกันเนี่ยค่ะมาแต่ละหมู่เต้นดีหลายคุณนายหัวแข็งเนี่ยเฮ็ดปลาแดกอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ จังว่าเพิ่นยกอยู่ในอันคลิปน่ะเนาะตอนซ้อนล่ะแค่นี้ก็เสริมกับมวลละค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะนอกเหนือไปจากการเฮ็ดงานล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดจังได๋ให้มันมีความสุขนี่ล่ะความสุขสาวเสริมก็คือยกสะดุ้งแน่เก็บเห็ดแน่หาหน่อไม้แน่สิก็เป็นความสุขอยู่ค่ะ จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ